คลิปที่แล้วหวยรัฐบาลถูกกันไปเต็มๆแล้วถูกมาหลายงวดแล้วด้วยนะอันนี้เราตรวจการบ้านของเก่าก่อนหวยรัฐบาลสูตรวายุดูแบบนี้นะ2ตัวล่างถูกติดกันมากี่งวดแล้วเนี่ย4งวดแล้วนะครับนี่เว้นไป2แล้วก่อนหน้านี้ก็ถูกอีก4งวดดู30งวดย้อนหลังก็โอ้โหถูกเป็นแผงใช้ฟรีด้วยนะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะเอาละวันนี้นะครับปรมาจารย์หนึ่งเดียวจะมาสแกนหวยนะครับลาวฮานอยหุ้นเพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่มีหวยรัฐบาลเราแค่ตรวจการบ้านย้อนหลังเฉย วันที่ 7-13 ต.ค. 67 ด้วยแอปพลิเคชัน SharkFin ใครที่อยากจะใช้พวกหวยลาวนี้ก็ไม่แพงมากนะครับถ้าเป็นฮานอยหวยหุ้นอะไรพวกนี้นะก็ต้องเป็น Super VIP นะครับแพ็กเกจคุณก็สามารถดูได้ที่หน้าแพ็กเกจสมาชิกนะครับเอาละไปดูหวยตัวแรกกันเลยนะครับก็คือหวยลาวซึ่ง หวยลาวเนี่ยอาจจะมีแผ่วๆความร้อนแรงลงบ้างก็เหมือนหุ้นเนี่ยนะฮะขึ้นไปมากขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจ้ามือจะ <laughs> ไม่ค่อยสบอารมณ์กับเราเท่าไหร่นะครับเอางี้ดูตัวอย่าง2ตัวบนนะจะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเดินแบบแน่นๆมากเลยนะเห็นไหม นะฮะเนี่ยโอ้โหสัปดาห์นี้เนี่ยประมาณเดือนนึงที่แบบเดินติดกันทุกงวดเลยชนะหมดนะครับ ทีนี้ในช่วงหลังจะเห็นว่าเขาไม่เดินเลยไม่เดินคือไม่เดินอาจารย์ก็จะบอกว่ามันไม่เดินนะ เพราะเรามีสถิติอยู่ครับถ้ามันไม่เดินอย่างนี้เราก็อย่าเพิ่งไปเล่นมัน SharkFin เนี่ยจะไม่เหมือนอาจารย์ใบ้หวยทั่วไปก็คือเขาจะไม่บอกว่างวดนี้อย่าไปซื้อ <laughs> เพราะว่าเขาคำนวณมายังไงเขาคิดว่ามันถูกแน่นอนแต่ปรากฏมันไม่ถูกเสร็จแล้วเขาก็ไม่เห็นสถิติเราก็ไม่เห็นสถิติย้อนหลังแต่โอเคละเลขเขามันน้อยโอเคของเราเนี่ยเลขเยอะหน่อยแต่ว่าวิธีการระวังหรือการใช้งานเราก็ไปเปิดคู่มือนะครับซึ่งเป็นคลิปดูนะส่วน2ตัวล่างนี่นะครับเหมือนเดิมครับใช้สูตรวายุนะครับเพราะว่าเขาก็เดินโอเคอยู่นะ มีความสม่ำเสมอถ้าแพ้เราก็ใช้มาติงเกลเอาก็คือใช้ทบทุนแต่ถ้าเกิดว่าแพ้ติดกัน3งวดก็ให้หยุดก่อนแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เท่าที่ดูตั้งแต่เกือบ30งวดที่ผ่านมานี่ตั้งแต่ตรงนี้มาเราก็จะยังไม่เห็นแพ้เกิน3งวดนะครับถ้าไม่แพ้เกิน3งวดถือว่าสูตรมันยังเดินอยู่ถ้าแพ้เกิน3งวดมีโอกาสที่สูตรมันจะหยุดเดินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยใช้ได้อยู่นะครับนี่เราไปฮานอยบ้าง งวดนี้ฮานอย3ตัวเนี่ยนะฮะนอยที่ดีที่สุดตอนนี้จะเป็นนอย VIP นะครับ2ตัวล่างเป็นสูตรโบราณแต่ว่าก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะเนี่ยมีชนะแล้วก็ต้องใช้มาติงเกลหรือทบทุนเขาช่วยนะครับเดี๋ยวลองดูสูตรของหวยตัวอื่นว่ามันดีกว่าหรือเปล่าถ้าดีกว่าก็ไปเล่นตัวนั้นนะ นี่เราไปตระกูลหวยลาวกันบ้าง ตระกูลหวยลาวเนี่ยเขาก็จะมีลาวประตูชัยอันนี้เขาออกทุกวันนะลาวประตูชัยเนี่ย2ตัวบนเป็นสูตรวายุนะครับ นี่นะก็ถือว่าเดินดีมาโอ้โห30 งวดแล้วนะก็เกือบเกือบ30 งวดนะครับมีแพ้2บ้างนะครับแต่ถูกติดกันหลายงวดนะครับใครที่เล่นทุกวันตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับหวยออกประมาณ 5:45 แล้วก็ประชาชนลาว2ตัวบนก็เป็นสูตรวายุเช่นเดียวกันนะครับนะนี่แน่นๆนะครับแน่นๆช่วงหลังมีแพ้บ้างก็ทบทุนกันไปนะครับ ลาวสามัคคีอันนี้ไฮไลท์นะ2ตัวล่างวายุ ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวดูนะ2ตัวบนเป็นไง2ตัวบนโอเคไหม2ตัวบนไม่ค่อยดีเอา2ตัวล่างดีกว่านะครับก็ถือว่าโอ้โห10งวดย้อนหลังนี่คือชนะ8เลยนะครับ win rate 80% เลยเนี่ย 80.95 เห็นไหมคือชนะแบบโหดมากนะครับตามได้นะครับถามว่าดีที่สุดไหมในกระดานวันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดตัวนี้นะลาวสามัคคี ต่อไปลาวกระชาติก็ทรงไหวอยู่นะ2ตัวล่างวายุนี่สูตรเดียวกันเลย แต่เขาเพิ่งเริ่มจะเดินนะฮะแต่10งวดย้อนหลังก็ดูดีเหมือนกันนะ ลาว HD ครับลาว HD เนี่ย2ตัวบนเป็นวายุนะครับซึ่งลาว HD เนี่ยจริงๆก็ไฮไลท์ติดดาวไปเรียกได้ว่าทุกสัปดาห์เลยนะฮะลองดู60ดิโห60งวดก็ยังถือว่าดีอยู่นะแต่ในช่วง30งวดที่ผ่านมาถ้าใครตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยคือ ไม่ต้องห่วงเลยอะไม่มีแพ้เกิน3งวดเลยนะฮะแล้วเวลาถูกติดกัน อัตราการถูกกับ win rate สูงมากนะครับ win rate ถึง 70% ใน30อันนี้เขาออกทุกวันนะลาว HD 2ตัวบนวายุนะครับ เห็นสูตรเดินดีขนาดนี้ก็ไม่ใช่ว่าขายบ้านขายรถไปเล่นนะครับนะไม่เอานะเราต้องระวังให้ดีนะครับอย่า overtrade นะครับไปต่อกันที่เยอรมันข้ามไปเยอะเลยนะครับเพราะสูตรมันไม่เดินจันก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้นะครับมันเสี่ยงมันอันตรายก็ไม่อยากให้ใช้นะก็ไม่แนะนำแต่ถ้าใครแบบระหว่างสัปดาห์จะเปิดดูเพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เล่นด้วยตัวเองเอาไปตัดเลขเอาไปเนี่ยมีตัดเลขเห็นไหม มีตัดเลขมีผสมสูตรอย่างเงี้ยคุณก็ลองทำด้วยตัวเองดูได้นะครับอันนี้อาจารย์ไกด์ให้ดูเฉยเยอรมัน2ตัวบนก็วายุไปนะครับพอไหวนะครับนี่ไม่ถึงกับดีมาก หุ้นจีนนี่ไม่ผ่านนะครับฮั่งเส็งบ่าย2ตัวบนนะโอเคเดินใช้ได้นะครับนะเดินใช้ได้ ก็ถือว่า เล่นได้นะครับแล้วก็ใช้มาติงเกลช่วยเอานะครับ นิเคอิบ่ายนิเคอิบ่ายช่วงนี้ดีนะถ้านับแค่10งวดย้อนหลังพวกหวยหุ้นนี่นับประมาณ10งวดย้อนหลังพอนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างเนี่ยใช้สูตรวายุได้ คือถ้าเป็นหวยพวกตระกูลที่ขึ้นว่าเป็นหวยลาวเนี่ยพวกนี้มันออกทุกวันนะแล้วก็สูตรเนี่ยมันค่อนข้างจะแมทช์คือเวลามันถูกเป็นแผงเลย แต่ว่าถ้าเป็นหวยหุ้นเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะเดินกับสูตรพิเศษจะดีกว่า ซึ่งบางครั้งเนี่ยสูตรพิเศษจะเดินดีมากนะครับ ต้องดูจังหวะการเดินดีๆ เพราะว่าเขาจะกำไรเยอะ แก้ตัวง่ายอะไรแบบนี้นะฮะ แต่สูตรวายุนี่ก็พ่อทุกสถาบันนะครับ ก็คือค่อนข้างครอบคลุมนะฮะใช้ได้หลายๆ ครั้งเดินทีหนึ่งก็แบบว่าเก็บกำไรกันเพลินๆ นี่แค่อีบ่ายนะครับ จริงๆ pattern แบบนี้เนี่ยเล่นพวกมาติงเกลได้นะครับ ถ้าโดนติดสามตา นี่อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ฉะนั้นต้องเตรียมตัวรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แบ่งเงินทุนให้ดีนะฮะ อย่าเอาเงินค่าเทอมลูกค่านมลูกมาเล่นนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ก็ดูคลิปที่เป็นคลิปสอนนะครับ แล้วก็ติดตามอาจารย์ได้ทุกวันจันทร์นะครับ ช่วงเช้าก็จะมีคลิปใหม่ออกมานะ แบบนี้นะสำหรับคนที่ถูกบ่อยๆนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ